เอามื้อนี้สิมา ทอดกระเทียมพริกไทยกบเนาะครับเนาะกบทอดกระเทียมพริกไทยแหละ นี่สี่ตัวบักใหญ่เลยเอาหนังออกเลยครับเด้อ
ปรุงรสกันจ้ะ
เอานี่ ไอ้ กระเทียมพริกไทยตำแล้ว
มาจ้ะ
อ่านี่
ชูรสรสดีลงไปสักหน่อยนึงนะจ๊ะเนาะ
เอา ลงเบิดนี่เนาะ บ่หลายเนาะ ผสมเลย เดี๋ยวผสมในนี่เลยเด้อครับเด้อผสมคุกคุก เทียมพริกไทย ไอ้ นี่ให้มันเข้าเครื่องนิดหน่อยเข้าในโต นี่ โตกบ
เดี๋ยวก็จะมาทอดกันเนาะจ้ะ จะทอดกันจ้ะ ใส่ที่ใส่ที่เราสองโตแล้วมั้งนะจ๊ะเนาะ <laughs> อ่าพ่อจ้ะ เมนูปีนี้ก่อนมันเลยจ้ะ <laughs> หอมหอมจ้ะ ครบทอดกระเทียมพริกไทยเด้อจ้าเด้อนี่จ้ะ เหลืองอุ้ยหุ้ยเลยนะจ๊ะเนาะ <laughs>
หนูถอยเลย โอ้
อืม ระเบิดจ้ะระเบิด
อ้าวสุกเลยเด้อครับเด้อเตรียมตัวเสิร์ฟ
จ้านี่จ้าหน้าตาของกบทอดกระเทียมพริกไทยพี่นิกรเลยจ้ะเหลืองอุ้ยหุ้ยเนี่ยมากินน้ำพี่นิกรเด้อจ้ะ เพราะฉะนั้นกะ น้องก็ฝากนั่นเด้อจ้าคลิปนี้หันเบิ่งแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะ ขอบพระคุณทุก ทุกบ้านขอบพระคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ค่ะขอบพระคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกนะจ๊ะที่เขามาติดตามรับชมค่ะ กะว่าสันกะพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะสวัสดีค่ะ